สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะ พิงพาคุณลูกค้ามาดูรถคนรักครอบครัวห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่เป็นสาวก Fortuner นะคะ อยากได้รถครอบครัวเอาไว้ใช้งานนะคะ 4 คันนี้เลยนะคะสำหรับ 4 คันนี้นะ ปีใหม่ๆเลขไมล์น้อยๆนะคะ แนะนำให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ สนใจโทรเข้ามาเลย 0827043253 ใครที่เป็นสายรักครอบครัวนะคะ ห้ามพลาดกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ติดต่อหาพิงได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษกลับไปเลย 2.99 นะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูรายละเอียดทีละคันกันเลยค่ะ มาเริ่มตั้งแต่คันแรกกันเลยนะคะสำหรับน้องสีดำสวยดุดันปีใหม่เลขไมล์น้อยคันนี้นะคะ Toyota Fortuner 2.8 TRD Sportivo ปี 2019 นะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ราคา 1,100,000 นะคะ ได้เป็นตัว TRD ชุดแต่งรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ ได้เป็นตัวโฉมใหม่มาให้อีกด้วยนะคะสำหรับโฉมนี้นะ ใครสนใจนะคะ อยากได้รถแต่งเดิมแท้จากโรงงานตัว TRD นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำแบบ ติด เขาเรียกว่าสีดำตัดกับสีตัวรถตัดด้วยขอบโครเมียมสวยๆนะคะ ไฟหน้าของเขาจะเปลี่ยนแล้วนะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะได้เป็นสีดำมาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ในส่วนของยางคันนี้กันบ้างนะคะ ยางคันนี้นะคะ คันนี้ได้เป็นยางปี 2023 นะคะ ได้เป็นยางปีใหม่กันไปเลยนะคะ แม็กนะคะ แม็กรมดำนะคะ ได้เป็นแม็ก TRD แม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้เลยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นยางเดนลอปมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับตัวนี้นะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ระบบออโต้รอบคันเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ปุ่มพุชสตาร์ทเป็นแบบ TRD มาให้นะคะ เลขไมล์ของเขาน้อยมากเพียงแค่ 85,000 นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะ เครื่องเล่น CD จอทัชสกรีนมาให้นะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ เป็นเบาะสีทูโทนมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้กันบ้าง ในส่วนของผู้โดยสารกระจกของเขาทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานมาเลยนะคะเบาะทูโทนเช่นเดียวกันนะคะ ภายในคือกว้างขวางนะคะสำหรับคันนี้นะ มีทั้งตัวชาร์จแบตเตอรี่ทุกอย่างให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ใครที่เป็นสาวก Fortuner นะคะ เครื่อง 2.8 TRD ตัวนี้ได้เป็นชุดแต่งรอบคันเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ เลขไมล์น้อยมากนะคะ เพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวพิงจะสตาร์ทเครื่องให้ดู นี่เลยนะคะ ทุกอย่างนะคะมาพร้อมกับเครื่องเล่น CD จอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้อีกด้วยนะคะ มีปุ่มนะคะ Eco Mode Power Mode แล้วก็ระบบกันลื่นทุกอย่างมาให้ครบเลย มีช่องใส่แก้วน้ำทุกอย่างมาให้อีกด้วยนะคะ ตัดด้วยลวดลายสวยงามแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าพิงบอกเลยว่าใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะ ตรงพวงมาลัยนี่ดิสเบรกทุกอย่างมีให้หมดครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ คันนี้นะคะผ่อนอยู่ประมาณ 20,000 ต้นๆนะคะ รายได้นะคะ 30,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ได้เป็นขับ 4 มาให้อีกด้วยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ตัวไล่ฝ้าทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะคะ ระบบปิดเปิดนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นแบบออโต้มาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ สามารถพับเบาะไปตรงด้านข้างลงล่างได้นะคะแอร์นะคะ แอร์ออโต้รอบคันกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะจะมีทั้งตัวน็อตนะคะ ชุดไฟท้ายของแท้ต่างๆเลยริ้วรอยต่างๆ ตัวนี้ไม่มีนะคะ ชุดไฟท้ายของแท้เลยนะคะ แล้วก็ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ระบบปิดเปิดนะคะ เป็นแบบออโต้มาให้นะคะ ใครนะคะที่เป็นสายรักครอบครัวนะคะ พิงบอกเลยว่า รีวิวคันนี้ให้ดูเลยนะคะ ได้เป็นขับสีมาให้พร้อมนะคะ ติดฟิล์มรอบคันทุกอย่างมาให้กับคุณลูกค้าหมดแล้วด้วยนะคะ มาดูในส่วนของยางอีกฝั่งกันบ้างนะคะ ยางอีกฝั่งนะคะ ยางปี 2023 แม็กรมดำนะคะ ได้เป็นแม็ก TRD เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ทั้งตัวน็อตนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า อ่ะ นี่ ตัวน็อตหรือจุดแต้มสีจากตัวน็อตนะคะเขามีมาให้ครบเลยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าในส่วนของคนขับ แล้วก็ตรงข้ามของคนขับมาให้นะคะ ภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังทูโทนสวยๆเลย เลขไมล์เพียงแค่ 85,000 เท่านั้นเองนะคะ ย้ำอีกที Fortuner 2.8 TRD นะคะ สำหรับคันนี้นะเลขไมล์เพียงแค่ 86,000 เท่านั้นเองนะคะ ตั้งขายที่ราคา 1,100,000นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 20,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้ารายได้ 30,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ทะเบียนนี้เลย 2105 นะคะ มาดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ คันนี้ลดราคาลงมาอีกนิดนึงนะคะ ได้เป็น Toyota Fortuner 2.8 ตัว V นะคะ ปี 2019 นะคะ ได้เป็นปี 2019 แต่ว่าคันนี้จะไม่ใช่ตัว TRD นะคะ คุณลูกค้าตั้งขายที่ราคา สักครู่หนึ่งนะคะ ขายอยู่ที่ราคา 979,000 บาทนะ เครดิตดีคันนี้ก็ออกรถฟรีดาวน์เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้า แตกต่างกับคันสีดำคันแรกนะคะ ตัวนี้จะไม่ได้เป็น จะเป็นขับ 4 นะคะ แต่ว่าคันนี้จะไม่ได้เป็นตัว TRD นะคะ กระจังหน้าทุกอย่างของเขาเหมือนกันหมดเลยนะคะ ทะเบียน 5712 คันนี้นะคะ ในส่วนของยางตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลยนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นยางปี 2000 เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ คันนี้ได้เป็นยางปี 2022 นะคะ ตัวแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กรมดำนะคะ ตัวนี้จะไม่ได้เป็นตัว TRD มาให้นะคะ ไฟเลี้ยวเหมือนกันนะคะ ได้เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้นะคะ แล้วก็เป็นกุญแจ keyless มาให้อีกด้วยนะคะ มือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้นะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ระบบออโต้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้าทุกอย่างครบเลยนะคะ มือจับก็จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ มีตัวสัญญาณกันขโมยนะคะ กระจกของเขาเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ แล้วก็รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่เลยนะคะ ปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction นะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีส้มนะคะ ตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าในส่วนของ คู่หน้ามาให้อีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำมาให้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาเลยสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ 120,000 กิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้เลย นะคะ คุณลูกค้า จอทัชสกรีนทุกอย่างเขามีมาให้ครบแอร์ออโต้นะคะ ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามนะคะ มีระบบกันลื่นนะคะ แล้วก็ปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode มีมาให้ครบเลย นะคะ แล้วก็คันนี้มีเป็นจอทัชสกรีนมาให้นะคะ เป็นของโตโยต้าโดยตรงเลยนะคะ ตัดด้วยสีดำแล้วก็ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 20,000นะคะ 20,000 ต้นๆนะคะ ประมาณ 21,000 ประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณ 21,000นะคะ รายได้นะคันนี้รายได้ 25,000 บาทขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะ ได้เป็นเบาะหนังสีส้มตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ มีที่ชาร์จแบตเตอรี่ทุกอย่างมีมาให้ครบเหมือนกันนะคะ กระจกปิดเปิดก็แบบออโต้มาให้เช่นเดียวกัน นะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ตัวยางทุกอย่างเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ มีไฟส่องสินค้าด้านข้าง ส่องของหรือส่องเวลาที่ลูกค้าเปิดอะค่ะ มันจะมีไฟตรงนี้ขึ้นมาแบบอัตโนมัติเลยนะคะ ลำโพงด้านข้างของเขามีให้ครบเลยนะคะสำหรับวันนี้นะ ใครนะคะที่ อยากได้นะคะ 2.8 นะคะ แต่ไม่ใช่ตัว TRD นะคะ คันนี้เลยราคาที่ 700,000 ขอโทษค่ะ 979,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นตัวขับสี่เช่นเดียวกันนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาเลยนะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ ไฟเบรกตัวที่ 3 นะคะ ที่ปัดน้ำฝนทุกอย่างมีมาให้ครบเลยมาพร้อมกับกล้องถอยหลังเดิมแท้จากโรงงานมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ กระจกปิดเปิดนะคะ แบบออโต้เช่นเดียวกันนะคะ สามารถพับเบาะตรงด้านข้างนะคะ หรือพับเบาะลงได้นะคะ ติดแอร์นะคะ ทั้งด้านหน้าตรงกลางแล้วก็ด้านหลังมาให้พร้อมเลยนะคะ กระจกของเขาแท้เดิมจากโรงงานนะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะผ่อนอยู่ประมาณ19,000 20,000ประมาณนี้เลยนะ ไม่เกินนี้แน่นอนนะคะ เครดิตดีหนูฟรีดาวน์ให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจนะคะ Toyota Fortuner นะคะ 2.8V ขับ 4 นะคะ ปี 2019 คันนี้นะคะ ตั้งขายที่ราคา 979,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 19,000 20,000 เท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นโฉม All New มาให้นะคะ ขับ 4 เหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ราคาลดลงมานิดนึงนะคะ มาดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สีแตกต่างกันคันนี้ได้เป็นสีเทาดำนะคะ สีหายากอีกด้วยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner 2.4V นะคะ ปี 2019 นะคะ คันนี้ได้เป็นขับ 4 มาเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ราคา 919,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะ กระจังหน้าทุกอย่างจะเหมือนกันจะได้เป็นโฉม All New เหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าสำหรับโฉมนี้นะคะ จะเป็นโฉม All New โฉมปัจจุบันเลยนะคะ ในส่วนของยางทุกอย่างของเขามีมาให้ครบเลยนะคะ คันนี้ยางปี 2021 นะคะ แม็กตัวนี้แม็กรมดำ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวมีการเก็บงานในส่วนของตัวแม็กให้กับคุณลูกค้าด้วย นะคะ ไฟเลี้ยวตัวนี้จะได้เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้นะคะ มือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมมาเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้า ยังไม่พอนะคะ มีตัวสัญญาณการขโมยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะ ยางเดิมทุกอย่างไม่เสื่อมสภาพ รอยเม็ดอาร์ตทุกอย่างของเขาอยู่ครบให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้ามาให้อีกด้วยปุ่มพุชสตาร์ทนะคะ คันนี้เลขไมล์น้อยมากนะคะ เพียงแค่ 62,000 นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้เลย นะคะ เครื่องเล่น CD จอทัชสกรีน แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้มาให้พร้อมเลยนะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลตัดด้วยตะเข็บสีน้ำตาลนะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้อีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยเบาะสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้เลขไมล์ถือว่าน้อย เลขไมล์น้อยมากนะคะ สีเทาดำสีนี้หายากอีกด้วยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางเช่นเดียวกันนะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลเช่นเดียวกันเลยนะคะ ภายในจะเหมือนกันเกือบทุกรุ่นเลยนะคะ จะแตกต่างกันอยู่ที่เบาะนะคะสำหรับคันนี้นะ ของเราคือรับประกันในส่วนของเรื่องรถต่างๆ โครงสร้างรถต่างๆนะคะ คือรับประกันแน่นอนนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้จะได้เป็นแบบ LED มาให้นะคะ ไฟทับทิมสีแดงมุกนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ปัดน้ำฝนมาให้อีกด้วยนะคะ กระจกปิดเปิดนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นแบบออโต้มาให้ อีกเช่นเดียวกัน แต่ว่าตัวนี้เขาจะมีพรมนะคะ เป็นพรมสีดำติดมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ คุณลูกค้าใครที่อยากได้รถสีเทาดำนะคะ คันนี้ราคาถูกลงมานะคะ ราคาอยู่ที่ 919,000 บาทนะคะ ขับ4เหมือนกัน แต่ว่าเป็นเครื่อง 2.4 นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 19,000 นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์เช่นเดียวกัน ไม่ต้องใช้เงินออกรถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota Fortuner นะคะ 2.4 ขับ 4 ปี 2019 นะคะ คันนี้ตั้งขายที่ราคา 919,000 บาท ทะเบียนนี้เลย 3621 นะคะ สีเทาดำสวยๆ คันนี้เลยนะคะ ย้ำอีกทีดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.99 นะคะ ปี 2019 โฉม All New นะคะ มาดูคันสุดท้ายกันเลยทะเบียน 7719 นะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota Fortuner 2.4V ขับ 2 ปี 2018 นะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 18,000 นะคะ ตั้งขายที่ราคา 859,000 บาทนะคะ ได้เป็นตัวโฉม All New มาให้ ตัวนี้จับได้เป็นขับ 4 ประหยัดน้ำมันอยู่ในตัวด้วยสีบรอนซ์เงินตัวนี้นะ สีเดิมแท้จากโรงงานมาให้เลยนะคะ กระจังหน้าทุกอย่างของเขาจะเหมือนกันเลย เป็นแบบโครเมียมมาให้นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างมาให้อีกด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวตัวนี้จะได้เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้นะคะ แล้วก็ได้เป็นกุญแจ keyless มาให้อีกด้วยนะคะคุณลูกค้า ภายในนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้ามาให้ครบเลย มือจับแบบโครเมียม ตัวสัญญาณกันขโมยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตสีเดียวกับตัวรถคือตัวรอยเม็ดอาร์ตอะเขาเห็นกันชัดเจนเลยยางเดิมทุกอย่างไม่เสื่อมสภาพปุ่ม push start มาให้เลย เลขไมล์เพียงแค่ 180,000 กิโลนะคะ ภายในเบาะหนังสีน้ำตาลตัดด้วยตะเข็บสีน้ำตาลนะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้อีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กัน เลขไมล์108,000 กิโลนะคะ ถือว่าน้อยนะคะสำหรับคันนี้นะ เลขไมล์ถือว่าน้อยมากนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD นะคะ แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ มีปุ่ม Power Mode แล้วก็ Eco Mode ทุกอย่างมีมาให้ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็มีตัวดิสเบรกหน้ามาให้อีกด้วยนะคะ ระบบทุกอย่างเซ็นทรัลล็อกมาให้เลยนะคะสำหรับคันนี้มาดูในส่วนของชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มาพร้อมกับตัวไร้ฝ้านะคะ ระบบปิดเปิดลูกค้าสังเกตเลยว่า ของเขาจะเปิดแบบออโต้ทั้ง 4 คันเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เขาสามารถพับเบาะไปทั้งสองฝั่งได้เลยนะคะ แล้วก็ริ้วรอยต่างๆนะคะ เรามีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าทุกอย่าง ถึงแม้จะเป็นตัวน็อตหรืออะไรต่างๆ นานานะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างนะ ลูกค้าบอกเลยว่ารับประกันเรื่องรถมือสองนะคะ เราเปิดมาทั้งหมดนะคะ 24 ปีแล้วโครงสร้างทุกอย่างเดิมๆกันเลยนะคะ รถของเรานะคะคัดเกรด A ทุกคันนะคะ ต่างจังหวัดออกได้นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้ Fortuner ขับ 2 แนะนำคันนี้หนึ่งคันเลยนะคะ Toyota Fortuner 2.4V ปี 2018 นะคะ คันนี้ขายที่ราคา 859,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์เช่นเดียวกันนะคะ ใครที่มองหา Toyota Fortuner เอาไว้ใช้งานหรือเป็นคนที่รักครอบครัวพาครอบครัวไปเที่ยวช่วงเทศกาลแนะนำคลิปนี้เลยนะคะ สนใจออกรถครอบครัวนะคะ คิดถึงบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะสำหรับ 4 คันนี้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์กันได้เลย ดอกเบี้ยนะคะอยู่ที่ 2.99 นะคะ รายได้ 30,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ใครที่เป็นสาวก Fortuner ห้ามพลาดเลยนะคะ คุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ